ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเอเปคครั้งที่ 29 จัดขึ้นที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เมื่อวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและผู้แทนจาก 21 เขตเศรษฐกิจ รวมทั้งผู้บริหารองค์การระหว่างประเทศต่างๆ เพื่อร่วมหารือในประเด็นด้านเศรษฐกิจ การเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อมุ่งสู่การเป็นเศรษฐกิจดิจิทัล โดยนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าที่ประชุมสามารถบรรลุฉันทามติได้ในเนื้อหาส่วนใหญ่ และได้ออกแถลงการประธานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเอเปคครั้งที่ 29 เพื่อเป็นเอกสารผลลัพธ์ของการประชุมสาระสำคัญอาทิที่ประชุมมองว่าแม้โควิด -19 จะคลี่คลายลงแต่ยังคงมีปัจจัยเสี่ยงที่ส่งผลให้เกิดการชะลอตัวทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเปกได้แก่ภาวะเงินเฟ้อและว่าการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสำหรับทุกภาคส่วนเป็นสิ่งสำคัญต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจนำไปสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนได้ นอกจากนี้การพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับใช้ในการดำเนินนโยบายช่วยเหลือต่างๆมีความสำคัญอย่างมากซึ่งช่วยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและผู้ประกอบการในการเข้าถึงบริการของภาครัฐได้เป็นอย่างดีทั้งนี้ที่ประชุมได้รับทราบการจัดทำเอกสาร 6 ฉบับซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมสำหรับความร่วมมือด้านเศรษฐกิจการเงินและการคลังในปีนี้และเป็นการสานต่อความร่วมมือระหว่างเขตเศรษฐกิจเพื่อมุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนทางเศรษฐกิจและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ก็พูดกันในเรื่องของการขับเคลื่อนดิจิทัลเพื่อการนำไปสู่การเป็นเศรษฐกิจดิจิทัลอย่างสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ได้รับการตอบรับจากประเทศสมาชิกนั้นเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าประเด็นที่ถือว่าทันสมัย เราก็ได้ยกตัวอย่างว่าประเทศไทยเราได้ทำก็คือเรื่องของโครงการรถยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่หลายประเทศก็ให้ความสนใจว่าเราเดินหน้าค่อนข้างเร็วครับอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนั้นก็คือโครงการ BCG ก็ถือว่าได้รับการตอบรับว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ
สำหรับการเชื่อมโยงการชำระเงินและการโอนเงินข้ามพรมแดนเป็นอีกหนึ่งผลลัพธ์ที่เห็นผลเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนซึ่งที่ประชุมได้รับทราบแนวทางการเชื่อมโยงการโอนเงินและการชำระเงินระหว่างกันซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกให้ประชาชนในเขตเศรษฐกิจเอเปกสามารถทำธุรกรรมได้อย่างสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยด้วยต้นทุนที่ถูกลงและยังช่วยสนับสนุนการค้าและการท่องเที่ยวในภูมิภาคส่งเสริมการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจในช่วงหลังโควิด -19 อีกด้วย
ระบบการชำระเงินและการโอนเงินที่จะทำให้มีความสะดวกรวดเร็วโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนั้น เราก็ได้ทำมาก่อน เฉพาะอย่างยิ่งระบบการโอนเงินกับประเทศสิงคโปร์ ยกตัวอย่างว่าเวลาเราไปสิงคโปร์นั้นของเราก็มีพร้อมเพย์เราก็ใช้พร้อมเพย์จ่ายเงินซื้อสินค้าในสิงคโปร์ได้เลย สิงคโปร์ก็มี PayNow ครับเขาเดินทางมาประเทศไทยเขาก็สามารถที่จะใช้ PayNow นั้นชำระค่าสินค้าค่าบริการได้เลย นอกจาก สิงคโปร์แล้วก็มีมาเลเซีย อินโดนีเซีย แล้วก็เวียดนามรวมทั้งจะขยายต่อไปที่อินเดีย ทางฮ่องกงเองเขาก็มีความสนใจแต่ก็เป็นตัวอย่างที่คิดว่าเราได้ดำเนินการมาแล้วก็ล้ำหน้าเข้าไปอยู่พอสมควรครับ
การประชุมในครั้งนี้ได้สะท้อนความพยายามในการร่วมมือกันขับเคลื่อนไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนของภูมิภาคเอเปกและถือเป็นโอกาสอันดีที่สมาชิกเขตเศรษฐกิจเอเปกได้หารือและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่จะเอื้อต่อการไปสู่เป้าหมายด้านเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมที่เป็นรูปธรรมต่อไปในอนาคต โดยผลการหารือในครั้งนี้จะเสนอต่อที่ประชุมในระดับผู้นำซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานและประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ต่อไป เอกวิน กากะนิก รายงาน